สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องเกี่ยวกับพินัยกรรม ที่ประเทศเยอรมนี
ค่ะ
นะครับก็มีลูกค้าท่านหนึ่งที่ให้ทางบริษัทคุณชัยไทยพระราชเดินเรื่องให้เรามีทีมงานทนายความที่ประจำอยู่ที่นั่น
ค่ะ
แล้วก็น้องซาร่าประจำอยู่ที่นั่น ก็ส่งงานมาให้นะครับผมส่งงานมาให้เราแล้วก็ อธิบายให้ฟังหน่อยงานมีอะไรบ้าง
ก็ลูกค้าติดต่อเข้ามาดำเนินการประสานงานในเรื่องของเงินมรดกประเทศเยอรมนีค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็คือมีแฟนเป็นมีสามีเป็นอ่าชาวเยอรมันค่ะ
ครับ
แล้วก็อ่าสามีก็ซึ่งมีลูกติดกับภรรยาเดิมอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็
มีมีมีภรรยากี่คนนะ
อ่าตามพินัยกรรมนะคะที่อ่าในการเขาเปิดพินัยกรรมเนี่ยก็คือลูกติดกับภรรยาเนี่ยจะเป็นภรรยาคนที่สอง
แล้วคนแรกอ่ะ
คนแรกในพินัยกรรมไม่ได้พูดถึง
อ่าคนแรกตัดไปจะมีคนที่สองกับคนที่สามก็คือมีภรรยาสามคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนที่สองครับ
ค่ะ ก็ซึ่งลูกค้าของเราเนี่ยจะเป็นคนที่สาม
คนที่สามอ่ะเดี๋ยวเราให้ลูกค้าโทรมานะครับเขียนให้ลูกค้าโทรด้วยครับ
ค่ะ
โอเคส่งไปเลย
ส่งแล้วค่ะ
โทรมาครับผม โอเค โอเคโทรมาแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่นะครับเนาะ ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับผมเพื่อเป็น การบันทึกของเราว่าอะไรเป็นไงบ้างเพื่อ สำหรับทนายความด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราขอเปิดพินัยกรรมนะครับคุณพี่ครับ ได้ยินชัดเจนไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ
เช็คเสียงด้วยครับ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ฮะ ฮะ คุณพี่ครับ คุณพี่เป็นภรรยาคนที่สามถูกต้องไหมครับผม
ใช่ค่ะใช่ภรรยาคนที่สามค่ะ
คนแรกไปไหนครับ
คนแรกเขาน่าจะแต่งงานกันได้คนแรกเป็นคนเยอรมันแต่งงานกันได้สามปีแล้วเขาก็
ครับ ครับ
หย่า
ครับ โอเค
แล้วคนที่สองเป็นคนโรมาเนีย
ครับ
อ่าแต่ไม่แน่ใจว่าเขาแต่งงาน ด้วยกันกี่ปี
ครับไม่เป็นไร
น่าจะประมาณสิบสิบกว่าปีได้
มีลูกด้วยกันไหมครับ
มีสองคนค่ะ
ภรรยาคนที่สองคือคนโรมาเนีย
หญิงสองคนคนโตนี่
ลูกด้วยกันสองคน
ใช่ค่ะใช่
และคุณพี่เป็นคนที่สาม
อ่ามีลูกสาว ใช่ค่ะใช่
คุณพี่เป็นคนที่สามมีลูกด้วยกันไหมครับ
มีค่ะมีมีลูกสาวคนนึงค่ะ
มี คุณพี่มีลูกลูกสาวกับสามีคุณพี่ด้วยหนึ่งคนใช่ใช่ไหมครับผม
ใช่
โอเค
ใช่ค่ะใช่ตอนนี้น้องอายุอ่า
วันนี้พินัยกรรม ครับ ว่ามาครับ
อืมห้าขวบค่ะ
โอเคน้องห้าขวบอยู่โอเคเท่านี้ stop ก่อนนะ วันนี้การเปิดพินัยกรรมนะครับเราจะอธิบายให้ลูกค้าได้ฟังให้ลุงพี่ได้ฟังว่าอะไรเป็นไงบ้างนะครับผมโอเคไหมครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะครับคุณพี่ครับ
โอเคค่ะขอบ
ขออนุญาตอ่านครับ
ค่ะ
ค่ะก็วันนี้เราได้รับอ่าเมลจากทางศาลมรดกโลกค่ะที่เขาได้แจ้งเรื่องมาว่า
มรดกธรรมดาโลกไม่มี
อ่า <laughs> ทางมรดกนะคะที่ศาลมรดกเนาะที่เขาได้ทำการเปิดพินัยกรรมของลูกค้าเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ่าครับ
ค่ะแล้วก็ศาลเขียนมาว่าอ่าศาลมรดกเนี่ยได้ทำการเปิดพินัยกรรมที่ทางเราค่ะได้ยื่นไป
ครับ
ซึ่งเป็นพินัยกรรมที่ผู้ตายเขียนเอง
อืม
ค่ะที่ลงวันที่อ่าอ่านได้ไหมคะ
ไม่ต้องอ่านวันที่ไม่ต้องอ่าน
อ่ะ ที่ลงวันที่เท่านี้
อ่าจุดจุดจุดว่าไป
ค่ะ ค่ะวันที่จุดจุดจุดนะคะ
อันนี้คือพินัยกรรมที่อยู่ในมือผมนะครับพินัยกรรมเขียนได้ลายมือวันที่สิบเดือนสอง สองพันยี่สิบสี่ประมาณนี้แหละนะครับได้เขียนให้
พินัยกรรมล่าสุด
ล่าสุดที่เขียนอยู่ในมือผมนะ
ค่ะ
นะครับผมคุณพี่ครับแต่ว่าเป็นตัวถ่ายเอกสารท่านตัวจริงอยู่ที่นายความนะครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณพี่อ่านให้ทีมงานผมอ่านน้องออมอ่านต่อครับ
ค่ะทางศาลนะคะได้เปิดเอกสารคำสั่งเกี่ยวกับทรัพย์สิน
อืม
เมื่อถึงแก่ความความตายของผู้ตายนั้นค่ะ
ครับ
ซึ่งมีการกำหนดไว้ในสัญญามรดก
อืม
ที่ทำขึ้นในข้อตกลง
อือหือ
การหย่าระหว่างผู้ตายกับภรรยาคนที่สอง
อือหือ
ค่ะ
ก็หมายความว่าเมียคนที่สองที่มีลูกสองคนอะโรมาเนียอันนี้เข้าใจนะครับ
ค่ะ
โอเคต่อครับ
ค่ะเข้าใจค่ะ
ค่ะตามพินัยกรรมที่เขียนเองลงวันที่จุดจุดจุดได้กำหนดให้บ้านเลขที่จุดจุดจุด
อืม อือหือ
ตกเป็นของบุตรสาวทั้งสองคน
ของเมียคนที่สองถามหน่อยเขามีบ้านไหม
อ่าเขาเขามีอพาร์ตเมนต์อยู
ครับ
่หลังนึงแต่เขาขายไปแล้วค่ะที่แต่ว่าบ้านบ้านที่ที่ว่านี้เอ่อไม่แน่ใจว่าที่อยู่ตรงไหน
ขาย คือเขาเขียนข้างในพินัยกรรมว่ามีบ้านนี้ให้กับลูกสาวเขาสองคนเป็นเมียคนที่สองคนโรมาเนียให้กับลูกสาวเขาทั้งสองคน
อืมในพินัยกรรมในพินัยกรรมบ้านหลังนี้ที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นของลูกสาวคนคนสุดท้ายลูกสาวกับภรรยาคนปัจจุบันนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นบ้านอีกที่หนึ่งหรือเปล่า
บ้านอีกที่หนึ่งครับผม
น่าจะเป็นบ้าน
บ้านอีกที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ใช่
อีก
ที่เขาขาย
แต่ว่า
ที่หนึ่ง
ไปแล้วค่ะค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับบ้านอีกที่หนึ่งมี
ใช่
แต่
ไหมครับบ้านอีกที่หนึ่ง
ค่ะใช่
ถ้าเขาขายไปแล้วก็คือไม่ได้แล้ว
มีอยู่ค่ะเป็นอพาร์ตเมนต์
ครับ
ที่อยู่ในเมืองก็คือบ้านหลังนั้นน่ะเขาขายไปแล้ว
อ่าถ้าขายไปแล้วก็คือไม่ได้ทั้งสองคนไม่ได้แล้วอันนี้ของลูกสาวคนสุดท้ายก็ตามนั้นนะครับผมอ่าอ่านต่อครับ
ค่ะแต่นอกจากนี้สัญญามรดกยังมีเงื่อนไขมอบมรดกให้ภรรยาคนที่สองในกรณีที่ลูกสาวทั้งสองของภรรยาคนที่สองเนี่ยอ่าไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านดังกล่าวแล้วถึงจะตกเป็นของเขา
อืม
ค่ะ และก็นอกจากนี้นะคะ สัญญามรดกที่ลงวันที่จุดๆๆดูเหมือนจะไม่มีข้อกำหนดอื่นๆที่แตกต่างจากพินัยกรรมที่เขียนเองเมื่อวันที่จุดๆๆก็คือน่าจะเป็นฉบับล่าสุดนะคะ
อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ
ค่ะ ในหนังสือของศาลมรดกอ่าก็ได้ลงวันที่จุดๆๆได้ชี้ให้เห็นอย่างถูกต้องว่า
อือ
ไม่ได้มีการระบุชื่อทายาทอย่างชัดเจน
ก็หมายความว่าไม่มีระบุว่าเป็นชื่อของใครเป็นไงชัดแบบชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ฮะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ไม่ได้มีการระบุอย่างชัดเจนเนี่ยทั้งในสัญญามรดก ฉบับนี้แล้วก็ในพินัยกรรมที่ผู้ตายเขียนเองลงวันที่จุดๆๆเช่นกัน
อืม
ซึ่งข้าพเจ้า
มี โทรหาลูกค้าส่งไปทางไลน์แล้ว
ได้เคยแจ้งประเด็นปัญหานี้ไปแล้วในจดหมายลงวันที่จุดๆๆคำถามก็คือผู้ตายมีทรัพย์สินสำคัญอื่นนอกเหนือจากที่ระบุในพินัยกรรมหรือไม่
อืม มีอะไรบ้างคุณพี่ผมขอถามมาว่ามีครับมีทรัพย์สินเงินทองอะไรบ้างตอนนี้ ที่อยู่ประเทศเยอรมนี
อ่าตอนนี้ก็คือมีรถที่ที่แจ้งไปแล้วใช่ไหม
ครับ
รถก็คือแจ้งไปแล้วแล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ที่ที่บอกว่าลูกสาวทั้งสองน่ะเป็นคนรับมรดกแต่ก็คือแกเป็นคนขายเองในส่วนตรงนี้
อืมขายไปแล้วเอาก็จบแล้วถ้าขายไปพินัยพินัยกรรมฉบับนี้ก็คือขายไปแล้ว
ก็จบ ค่ะ
ฮะแต่ที่พี่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
แล้วก็แล้วก็จะเป็น
ที่แป๊บนึงคุณพี่ช้าๆที่พี่อยู่นะตอนนี้ล่ะ
อืม
เป็นบ้านหรือเป็นอะไร
อ่า เป็นบ้านค่ะเป็นบ้าน
อ๋อโอเคโอเค ครับ ครับ ครับอ่ะยังไงต่อครับ
ค่ะถ้าอ๋อ็
แล้วก อืมขอโทษค่ะขอโทษ
ว่าว่ามาเลยครับว่าไงครับผมกำลังฟังคุณอยู่ครับ
ก็คือก็คือที่ที่มีตอนนี้ที่อยู่อยู่อยู่ใน อยู่ในอ่าพินัยกรรมก็คือจะเป็น ทรัพย์สินที่อยู่ในธนาคาร จะเป็นหุ้นของแก
อือฮึ อือฮึ
ที่แกบอกว่าในในพินัยกรรมเนี่ยแกบอกว่าหุ้นน่ะในธนาคารก็คือแบ่ง ให้ลูกสาวสามคนของแก
โอเค stop ก่อนเดี๋ยวผมขออ่านเพิ่มนะอ่ะให้น้องออมอ่านต่อครับ
ค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็มีเหตุอันควรที่จะถือว่าบุคคลที่ระบุในสัญญามรดกและพินัยกรรมเป็นทายาทของมรดกทั้งหมด
อืม ก็คือทุกคนเป็นทายาทมรดกนะครับของสามีคุณทั้งหมดถ้าไม่มีชื่อไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะถ้าไม่มีมีชื่ออยู่ข้างในนะก็ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นอ่านต่อครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยปกติแล้วในการยื่นคำร้องขอหนังสือรับรองมรดกจะต้องระบุชื่อทายาทด้วย
อืมเช่นเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าลูกสองคนที่ได้บ้านหลังนั้นแต่บ้านหลังนั้นก็อพาร์ตเมนต์ก็ขายไปแล้วก็คือไม่ได้ละ นะครับผม
ใช่
ครับอ่ะต่อครับ
ค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่พินัยกรรมเพียงแต่ระบุการแบ่งทรัพย์สิน
อืม
โดยไม่ระบุชัดเจนว่าใครเป็นทายาท
อืม
การกำหนดส่วนแบ่งของทายาทจะทำได้ยากมาก
ถ้าไม่ลงชื่อหรืออะไรต่างๆหรือว่าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้มันก็ยังจับต้องไม่ได้เพราะฉะนั้นทางศาลก็ต้องการที่จะให้ทุกคนหมดเลย ในตามกฎหมาย นะครับผม
ค่ะ
อ่านต่อครับ
ค่ะ เนื่องจากจะต้องประเมินมูลค่าทรัพย์สินแต่ละรายการ
อืมก็ต้องดูก่อนว่าเงินประมาณเท่าไหร่มีค่าหุ้นเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่และมาหารกันทุกคนตามกฎหมายแล้วภรรยาจะได้
และ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภรรยาคนสุดท้ายผมอธิบายฟังหน่อยนะส่วนลูกอ่ะทั้งหมดสี่คนใช่ไหมไอ้สามคนใช่ไหมก็มาหารกัน
สามคน
สามคนเอาเอาสามหารห้าสิบเท่าไหร่ สามสิบสามจุดสาม นะครับผม เจือ ห้าสิบสามคนนะ
หืม สามสามคน
อาหารหาหน่อยหาหน่อย ฮะ
ห้าสิบหารสามคนตกคนละสิบหก
สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อคนเท่ากับลูกสาวคุณก็ได้หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เอ่อสิบหกเปอร์เซ็นต์และสองคนนั้นก่อนล่วงหน้าเขาสิบหกเปอร์เซ็นต์ จุดหกสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์อ่ะขออนุญาตอ่านต่อนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ศาลมรดกแนะนำว่าวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือให้ยื่นคำร้องขอหนังสือรับรองมรดกแบบร่วมกันโดยไม่มีการกำหนดสัดส่วนค่ะ
ก็หมายความว่าทางศาลมรดกที่ประเทศเยอรมนีเขาให้คุณนะครับผมไปยื่นคำร้องหรือให้ทาง อ่ะแป๊บหนึ่ง อ่ะต่อครับผม เดี๋ยวก่อนนะก็คือหมายความว่าทางศาลนะครับผมก็บอกว่าให้ทุกอย่างทุกคนร่วมกันเป็นผู้รับมรดกก็หมายความว่าคุณเป็นภรรยาคนสุดท้ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและลูกอีกสามคนได้คน สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เคลียร์ครับไหมครับ
ค่ะ
เข้าใจเนาะโอเคต่อครับ
เข้าใจค่ะ
ค่ะศาลจึงสอบถามว่าอ่าเส้นทางนี้เป็นทางเลือกที่ลูกความเนี่ยสามารถยอมรับได้หรือไม่
คุณต้องการอย่างนี้ไหมสำหรับผมถ้าผมวิเคราะห์แล้วนะ ผมคิดว่าโอเคเพราะคุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับผมแล้วของลูกคุณอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาสิสิบหกบวกบวกห้าสิบบวกห้าสิบใช่ไหม เท่ากับเท่ากับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ สาม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นของเขา จะโอเคหรือเปล่า
โอเคค่ะโอเค
เพราะว่าพินัยกรรมเขียนออกมาน่ะเดี๋ยวผมจะอ่านพินัยกรรมของคุณเป็นภาษาเยอรมันเนี่ยอธิบายให้คุณฟังคุณมีผลเสีย เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะผลเสียพินัยกรรมเนี่ย
ค่ะ
เขาเขียนโดยไม่ใส่ชื่อนามสกุลคุณจริง เข้าใจไหมครับผมอันนี้มีผลเสียสำหรับคุณมากเลยอ่านต่อครับ
ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ หากอ่ามีการติดต่อกับบุตรสาวทั้งสองของสามีอยู่เนี่ยค่ะ
อืม
อ่าเพื่อให้สามารถวางแผนขั้นตอนการดำเนินการต่อไปได้โดยตกลงร่วมกัน
ครับ
ค่ะศาลมรดกเนี่ยยังได้สอบถามเพิ่มเติมดังนี้ค่ะ ในพินัยกรรมที่ผู้ตายเนี่ยได้ลงอ่าเขียนวันที่ไว้เขียนเขียนลงวันที่ไว้วันที่จุดจุดจุด
ครับ
มีการระบุชื่ออ่าของลูกค้าเราซ้ำๆก็คือเหมือนอย่างเช่นที่
พี่พี่ในกรรมที่อยู่ในมือผมอ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องบอกนามสกุลคุณชื่ออะไรครับ
อ่า ชื่อลำดวนค่ะ
นามสกุลไม่ต้องบอกนะปัญหาคือสามีคุณเขียนว่า
ด่วน
ดวนดวนดวนเช่นอ่านให้ฟังหน่อย
อ่าก็อย่างเช่น อ่า ทรัพย์สินที่ที่แบ่งให้นะคะเช่นอ่าลูกค้าอ่าผู้ตายจะเขียนให้ลูกค้าว่าทองและเงินให้ด่วนรถ
อืม เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก่อน
บีเอ็มให้ด่วน
ทองและเงินให้ดวงคือใคร นี่คือคำถามว่าไม่ใช่ชื่อของชื่อลำดวนแต่ว่าเขียนแค่ดวนเฉยๆนี่คือใครคือมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเขียนว่าลำดวนนามสกุลมันจะไปเกิดมันจบเลยอ่ะเข้าใจไหมครับ
ค่ะเข้าใจค่ะ
อันนี้อยู่ในมือผมนะผมไม่เข้าใครออกใครนะ
ค่ะค่ะใช่ใช่ก็คือก็เข้าใจว่าพินัยกรรมของแกน่ะก็คือไม่ได้รัดกุมก็ อืม
คือคือผมผมเข้าใจว่าเป็นของคุณพี่อยู่แล้วนะแต่ปัญหาดวงก็มีเป็นพันพันดวงมีเป็นหมื่นดวงมีชื่อดวงเยอะแยะเลย ก็คำหมายว่าดวงให้ใครล่ะ ถ้าใส่ชื่อนามสกุลไปเป็นอย่างมันจะเป็นอย่างอื่นเพราะฉะนั้นทางศาลวิเคราะห์ผมคิดว่าถูกต้องแล้วอ่านต่อครับ
ค่ะทางศาลมรดกเนี่ยค่ะเขาอ่าเกิดความสงสัยว่านี่จะเป็นชื่อเล่นหรือชื่อย่อ ของลูกความหรือไม่
อืม
ในพินัยกรรมฉบับวันที่จุดจุดจุดเนี่ยได้ระบุอ่ารถยนต์ห้าคันให้กับใช่ค่ะ
อืม ห้าคัน ให้กับคุณดวนอ่า
ให้กับลูก
ให้ลูก
ใช่ทั้งห้าคัน
ให้กับลูกของคุณ
สาวค่ะ
อ่าให้กับลูกของคุณโอเค
สาว
ค่ะให้กับลูกสาวเลยให้กับลูกเนี่ยเลยทั้งห้าคัน
ฮะ
ไป
ค่ะ
กับลูกสาวที่อยู่เมืองไทยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับที่ลูกสาวที่อยู่เมืองไทยถูกต้องครับแต่ปัญหาคือว่าเขาเขียนว่าดวง
ค่ะ ด่วนด่วน
ดวนเท่านั้นเองอ่ะต่อครับ
ค่ะทางศาลมรดกเนี่ยขอให้แจ้งในส่วนของชื่อวันเดือนปีเกิดและที่อยู่ของเด็กหรือของลูก
ถามถามว่าถ้าทางศาลเขียนอย่างนี้ก็หมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้แต่ทางนั้นทางนี้ทนายของเราต้องทำงานหนัก คุณเข้าใจผมไหม
ค่ะ
เพื่อจะพิสูจน์ให้ได้คนที่ดวงเนี่ยคือคุณ เข้าใจไหมครับและลูกก็มีหลักฐานต่างๆเพราะตอนนี้ทนายของเราต้องทำงานหนักเลยถ้าเขียนชื่อนามสกุลมันจะไปเกิดจบเลยครับ
เข้าใจ
แต่คำถามถ้าเขียนชื่อแค่ชื่อเล่นเฉยๆ มันยากมากแต่ทางศาลก็คงเข้าใจแหละแต่ว่าต้องใช้ทำทนายความต้องทำงานหนักหน่อยในจุดนี้นะครับผม เพื่อสืบมาตัวนี้ตัวนี้ว่าลูกของคุณว่าคุณชื่อเล่นในประเทศไทยมีชื่อเล่นนะนะครับผมชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ใช่ไหมครับจะต้องให้ทางศาลเข้าใจให้ได้อันนี้ถามว่าทำได้ไหมได้คุณไม่ต้องห่วงทางทนายความเราทำได้แต่
ค่ะ
มันก็เหมือนที่ผมพูดว่าทำพินัยกรรมแบบว่าไม่รับคุมมากมันมันทำให้ผลเสียเยอะมันจะเสียเงินเกี่ยวกับทนายความแล้วก็เสียเกี่ยวกับการที่เดินเรื่อง ไม่ไม่จำเป็นต้องเสียเงินอ่ะผมก็อยากให้คนประหยัดนะแต่ในพินัยกรรมออกมาแบบนี้มันก็ต้องจ่าย เพื่อให้ทางทนายความอ่ะ
ค่ะ
เขาพิสูจน์ให้ได้ว่าดวงใช่ไหม
ด่วน
ดวนเป็นของชื่อของคุณ อ่านต่อครับผม
ค่ะ
ค่ะ ก็อันนี้ก็คือจะเป็นบรรทัดสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือทางศาลเนี่ย
ครับ
อ่า ขอให้แจ้งในส่วนของวันเดือนปีเกิดที่อยู่ของเด็กค่ะ เพื่อยืนยัน และขอให้แต่งตั้งแต่งตั้งตัวแทนค่ะ ในการ
ที่ประเทศไทย
ดำเนินค่ะ ในการรับเอกสารใช่
เป็นผู้ผู้รับเดี๋ยวอันนี้คุณอำนาจจะติดต่อคุณไปเนาะ นะครับคุณอำนาจก็จะโทรติดต่อคุณไปเรื่องนี้นะครับเพราะว่าต้องมีเอกสารยืนยันเป็นภาษาเยอรมันด้วยมีการรับรองของโนตารีประเทศไทยด้วยเรามีทีมงานอยู่แล้วล่ะที่ทำทางงานครั้งนี้เดี๋ยวไองานนี้ยังไม่จบก็จะมีคุณอำนาจเข้ามาช่วยด้วยในการที่เป็นผู้รับของประเทศไทย ต่อ
ค่ะ
รถกี่คันนะ
รถมีอยู่ห้า
ห้าคันใช่ไหม
ห้าค่ะ
ห้า หนึ่งสองเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ครับ
ประมาณหกพันค่ะหกพัน
หกคันฮะแล้วอะไรให้ลูกอีก
แต่แต่ของลูกสาวเนี่ยห้าคันลูกสาวที่กับลูกค้า
ห้าคัน
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่
ครับลูก
ค่ะใช่แต่ว่าแต่ว่าให้ลูกสาวนะห้าคันอีกคันหนึ่งน่ะ
ครับ
เป็น เป็นของ ลูกค้าเอง
เป็นของคุณเหรอ
คือ ใช่คือคือแกเป็นแกเป็นคนซื้อแต่แกซื้อให้อ่ะแต่ว่าก็ก็คือ
เป็นชื่อของใครอ่ะเป็นชื่อของใคร
ชื่อของแกค่ะชื่อของผู้ชายชื่อของเขา
อ่ะไม่ได้ก็ไม่ได้นั่นเป็นมรดกไม่ได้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 
ค่ะใช่ ใช่
คือถ้าเป็นชื่อของคุณจบผมจะไม่เถียงแต่นี่เป็นชื่อของเขาเท่ากับมรดกผมจะเอาตามพินัยกรรมเนี้ยที่เขาเขียนมาแต่ว่าผมต้องอ้างให้ได้ว่าเป็นอันเนี้ย
ค่ะใช่
อ่าเป็นชื่อของคุณ และนี่อีกอ่ะ
ค่ะ
ที่มีอะไรนะเนี่ย
อันนี้จะเป็นยี่ห้อรถหรือเปล่า
อ๋อประมาณยี่ห้อรถประมาณนี้โอเค
ใช่
นั้นตามนี้นะเพราะพินัยกรรมตัวนี้มันมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ถ้าผมเขียนพิ
คุณชัยคะเดี๋ยวขอถามแป๊บนึงแล้วทองที่ว่าเด็กเขาเอาไปน่ะต้องต้องเรียกคืนใช่ไหม
หน้าที่หน้าที่นี้เป็นของทนายความ คุณต้องแจ้งเราว่าเขาเอาทองไปหน้าที่นี้เป็นของทนายความที่เราต้องเรียกร้อง
ค่ะ
เอาเรียกร้องตัวนี้ออกมาว่าเขาต้องคืนมาอันนี้คือหน้าที่ของทนายความทนายความของเราดีหน่อยที่เขาเก่ง เขาตามให้ได้ นะครับ เนาะอันนี้คือหน้าที่ของทนายความที่ต้องเดินเรื่องให้คุณที่อยู่ประเทศเยอรมนีแต่ทางนั้นที่นี้พินัยกรรมเปิดแล้วนะครับเปิดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมจะพยายามวันนี้เราจะมีวันจันทร์เราจะมีประชุมกับทนายความที่อยู่ประเทศเยอรมนีว่า
ค่ะ
ชื่อเล่นเนี่ยคือชื่อของคุณ ผมจะมีประชุมกันนะครับผมว่าชื่อนี้เป็นชื่อของคุณและผมจะให้ทางทนายเขาเขียนตอบโต้ไปทางศาลมรดกว่าชื่อนี้เป็นชื่อของคุณเพราะประเทศไทยใช้ชื่อเป็นชื่อเล่นฝากเตือนนะครับทั้งคุณด้วยและ เอฟ ซี ด้วยว่าจะทำพินัยกรรมอะไรอย่าเขียนแค่ชื่อเล่นเฉยๆมาไม่ดี ต้องเขียนชื่อจริงนามสกุลวันเดือนปีเกิดจบเลยอันนี้ก็ฝากเตือนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ผมดูแล้วนะครับไม่มีอะไรมากเพราะว่างานพวกนี้เราก็ทำทุกวันแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอธิบายให้ทางศาลเข้าใจว่า ชื่อเล่นเป็นชื่อของใครเท่านั้นเอง
ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
คุณพี่มีอะไรถามอีกไหมครับตอนนี้พี่ในกำเปิดหมดแล้ว
มีค่ะมีแล้วในในเรื่องที่ที่อพาร์ตเมนต์ที่อยู่เมืองไทยก็คือทุกอย่างทุกอย่างก็คือ
ไม่ได้เขียนข้างในครับ
อันนี้ของคุณลำดวนอยู่แล้วค่ะ
ของคุณครับเป็นของคุณทุกอย่างเลยประเทศไทยเป็นของคุณหมดเลยครับผม
อ่าหมายถึงว่าหมายถึงว่าที่ที่ที่บอกว่าแบ่งห้าสิบ
ไม่ไม่อันนี้ค่าประเทศไทยเป็นของคุณหมดเลยอ่านให้ฟังดิ
แล้วก็
อ่าอันนี้ก็คือสรุปที่ลูกค้าได้นะคะก็จะมีอพาร์ตเมนต์ที่ประเทศไทยกรุงเทพค่ะ
ครับ อพาร์ตเมนต์ ประเทศไทย กรุงเทพครับ
สิทธิประโยชน์จากอ่าประกันชีวิต
อืม
ทองและเงินทั้งหมด ค่ะ
ครับ
รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู
ครับ
ค่ะแล้วก็รถคันอื่นๆที่ระบุไว้เนี่ยก็จะเป็นของลูกค่ะ
อ่าเท่านั้นเองแต่ทุกอย่างเป็นของคุณหมดแหละที่ประเทศเยอรมันก็เรื่องอาจจะเป็นแค่เรื่องเกี่ยวกับทองที่เขาเอา
ของลูกของคุณ
บ้านใช่ไหมคะ
ไป ฮะ
อ่า
ดูแล้วไม่มีปัญหาสำหรับดูแล้วไม่มีปัญหาแต่ว่าเราต้องแก้ปัญหาว่า อ่าชื่อเล่นคือของใครอันนี้เราต้องแก้ให้ได้แล้วก็พินัยกรรมก็เขียนหมดแล้วว่าเป็นของคุณทุกอย่าง ครับ
ก็ ก็คือก็คือส่วนที่เป็น ทรัพย์สินที่อยู่เมืองไทยก็คือ
พินัยกรรมเขียนอยู่งั้นอยู่แล้วครับ
อ๋อคุณคุณลูกค้านี่จะหมายถึงว่าที่ที่เราแจ้งว่าถ้าถ้ามันพิสูจน์ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะที่ว่า
ค่ะ
ไม่แต่ข้างในมันเขียนแล้วนะมันเขียนอยู่หมดแล้วว่าเป็นของคุณแต่เมื่อที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าเราพิสูจน์ให้ได้ว่านี่เป็นชื่อเล่นของคุณเข้าใจไหมครับ
แบ่งหกสิบ ค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมดที่ระบุไว้
ค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจ
ฮะเนี่ยทุกอย่างมันเขียนข้างในเป็นบ้านรถอะไรต่างๆทุกอย่างอพาร์ตเมนต์เป็นของคุณแต่ปัญหาเราต้องพิสูจน์ได้ว่าชื่อเล่นเนี่ยเป็นคุณ เท่านั้นแหละ
นี่นี่คือประเด็นสำคัญใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ก็ก็คือใช่ค่ะก็ก็ยอมรับก็ยอมรับถ้าถ้าศาลศาล อ่าพิจารณาหรือว่าตัดสินมายังไงก็ต้องยอมรับตามตามกฎหมาย
แต่ศาลเขาเชื่ออยู่นะว่าเป็นคุณ ฟังฟังแล้วนะประสบการณ์ผมยี่สิบเอ็ดปีศาลเชื่ออยู่ว่าเป็นคุณศาลเลยบอกว่าให้ให้ให้คำอธิบายมา
ใช่ ค่ะแล้วก็
ให้ทนายอธิบายมา
อธิบายเพิ่มเติมด้วยในส่วนของลูก
ครับ
ชื่อวันเดือนปีเกิดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้
ลูกนี่ก็คือลูกสาวสองคนที่อยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลูกของเราค่ะ
ของคุณนะทุกทุกคนอ่ะอธิบายมานะครับ
ค่ะของเรา
ประมาณนี้แต่ผมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรมากพอดูแล้วทางศาลน่าจะเป็นคุณอ่ะเขาก็ยังต้องยงว่าเป็นใครอ่ะก็เป็นคุณแต่เราต้องอธิบายทางศาลฝั่งของมรดกว่านี่ชื่อเล่นคือของคุณเท่านั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรแต่ปัญหาว่าครั้งหน้า สำหรับคนอื่นนะคนคงไม่มีแล้วแต่คนอื่นอย่าใช้คือชื่อเล่น ในการเขียนพินัยกรรม มันยุ่งยาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ สรุปแล้วก็โอเคสำหรับผมนะโอเคก็ต้องชี้แจงให้ศาลรับทราบว่าไอ้ชื่อเล่นนี้ที่สามีคุณเขียนให้ก็คือของคุณหมดเลย
ค่ะ
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณคุณชัยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวยังไงก็เราจะส่งตัวนี้ให้ที่เพราะประเทศไทยจะใช้ชื่อข้างหลัง เป็นชื่อเล่นแล้วเรียกในชื่อนั้นวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างนี้ต้องอธิบายเขาฟังประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
เนาะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงประมาณวันจันทร์ออมต้องโทรติดต่อพี่เขาอีกครั้งหนึ่งเมื่อหลังประชุมกับทนายความแล้วเราจะส่งส่ง ข้อมูลให้ว่าเราประชุมกันแล้วนะแล้วก่อนที่ทนายความจะเขียนไปหาทางศาลมรดกเราก็มี ทนายความที่เขียนไปส่งให้คุณอ่านด้วยและเป็นแปลภาษาไทยให้ฟังด้วยและอธิบายฟังด้วยโอเคไหมครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับผมสวัสดีครับผม ก็เคสนี้ <coughs> ปัญหาไม่ติดอยู่เดียวออม คือใช้ชื่อเล่น
ค่ะ คือไม่ได้ระบุชัดเจน
เออ
ไม่ครบถ้วน
ใช่แต่ว่า ทางศาลก็บอกว่าเออ เป็นเขาแหละ แต่ว่าต้องอธิบายมาเพราะอะไรนะครับผมก็ให้เยอะนะให้ทุกอย่างนะให้เยอะนะให้เยอะที่ประเทศไทยด้วยที่ต่างประเทศด้วยก็ให้เยอะแต่ปัญหาผมฝากเตือน
ค่ะ
เอฟ ซี บางคนที่อยู่ต่างประเทศหรือต้องการให้สามีทำพินัยกรรมอาจจะเขียนเองเลยฮะส่งส่งให้ทางเราดีกว่านะครับ เอฟ ซี ทำพินัยกรรมส่งให้ทางเรานะฮะเราจะส่งให้เราเขียนก็ได้เป็นแม่แบบก็ได้นะครับนะเป็นแม่แบบว่าจะเขียนไงถ้าเขียนออกมาไม่ดีอ่ะมีปัญหาแล้วตอนนี้จ่ายประมาณอีกสองพันสองพันกว่าสามพัน ใช่ไหม มันก็เสียเงินเยอะนะครับ เพราะต้องอธิบายเขาฟังแล้วฝ่ายนู้นก็เล่นด้วยน่ะฝ่ายนู้นก็ไม่ใช่นะเนี่ยชื่อนี้มันยิ่งมีเยอะแยะมันก็โดนไปด้วยเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้มาหาทางบริษัทคุณชัยไทยประราชดีกว่าเพื่อความสบายใจนะครับผม
ค่ะ
ก็นี่คือการเปิดพินัยกรรมทุกครั้งที่เราเปิดพินัยกรรมเราอธิบายให้ลูกค้าได้ฟังเหมือนคุณลูกค้าคนนี้ว่าอธิบายเป็นไงเขาสามารถถามเราได้จากนั้นปุ๊บถ้ามีข้อคำถามที่เราตอบไม่ได้เราก็ต้องถามทนายความเพราะเราบริษัท อ่าเราจะประสานทนายความที่อยู่ประเทศเยอรมนีและหลายๆประเทศด้วยกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช่ว่าให้คุยผ่านผ่านทนายความเพราะบางครั้งเขาไม่มีความรู้บางครั้งเขาไม่สามารถวิเคราะห์ได้ทางเราวิเคราะห์ให้ด้วยแล้วก็จะคุยกับทนายความให้เพื่อให้ผลงานเร็วที่สุดดีที่สุดอันนี้ก็คือบริษัทคุณชัยไทยประราตุงนะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังอ่ะภาษาเหนือมากครับผม
ก็อ่าฝาก เอฟ ซี ติดตามเพจคุณชัยไทยบราตุงด้วยค่ะ ค่ะ สามารถติดต่อได้ก็คือเบอร์หน้าเพจก็มีนะคะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ